ค่ะนมัสการค่ะพระอาจารย์คะ
เจริญพรแอดมินเจนางนำโชค
ค่ะ
ยินดีที่ได้ร่วมงาน
ค่ะ พระอาจารย์คะลาวพัฒนาค่ะ
ขอลาวพัฒนาก็มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์แม่นบ่
จ้า แม่นค่ะพระอาจารย์คะ
อาทิตย์จันทร์อ๋อหลายมื้อท่านการอยู่ดอก
ท่านการให้เขาเจ้าไปเหตุการณ์บ้านฐานเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืมอืม
งวดที่แล้วหลุดงวดที่แล้วหลุดเนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่า เอ่อต้องขอย้อนให้ฟังว่ามันหลุดมาสามงวดงวดที่มันหลุดงวดที่ให้หนึ่งนั่น
อืม
จากที่มันเข้าเจ็ดงวดเดินเจ็ดงวดติดติดเด้มันมาหลุดงวด
ค่ะ
วันที่ห้ามันหลุด งวดนั้นให้หลุดหนึ่ง มันมาสอง อ่าพอต่อมา งวดวันที่เท่าใด งวดวันที่เจ็ด อ่า ให้ ให้เลขห้ามันมาหก อืมบัดนี้งวดวันที่เก้า ให้เลขศูนย์มันมาหนึ่งมันเพิ่มหนึ่งแต้มตลอดเลย
โอ้
มาซ่อมเบิ่งแล้ว โอ้สูตรมันเปลี่ยน คิดว่าตามสถิติเก่ามันเริ่มแรกมามันหลุดสองมันหลุดสองเถื่อสองงวดแล้วมันเดินเจ็ดงวดซ้อน พอเดินเจ็ดงวดซ้อนคิดว่ามันสิหยุด หยุดเดินมันสิหลุดไปสองงวดซ้อนตามสถิติเก่ามันคือกันมันบ่แม่น มันไปหน้า
อืม
ไปหน้าด้วยที่มันมันเพิ่มแต้มของมัน
ค่ะ
พอมางวดนี้ หลังจากผลประกาศออก มื้อวัน มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ค่ะ
โตก็เลยมาจับพิรุธเบิ่งโอ้ก็เลยเห็นเอามันเพิ่มหนึ่งแต้มตัวนี้สามงวดตลอดมานี่ว่าซั่นเนาะ ปรากฏว่าคำนวณต่องวดในคืนนั้นมันได้หก
ค่ะ
มันเป็นเลขสูตรคำนวณเม็ดเดียวตัวเดียวลาวพัฒนา
อืม
สามงวดที่ผ่านมามันเพิ่มหนึ่งแต้มตลอด แต่บัดนี้คำนวณต่องวดในคืนเดียวกันมันที่ศุกร์วันศุกร์อันที่ผ่านมามันได้เลขหก เมื่อมันได้เลขหกมามันสิเป็นอื่นบ่ได้ถ้ามันสิเพิ่มแต้มหนึ่ง เป็นเจ็ด จอบมันเขาก็เห็นสนมัน
อืม
เว้าในใจของเฮ็ดให้กูขายหน้าไปตั้งสามงวดห้ามื้อเอ้ยว่า
<laughs>
อืม มันเพิ่มหนึ่งแต้มบัดใดอ่ะ
อืม
งวดนี้ลาวพัฒนาวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เลย
จากจากศูนย์มาเป็นหนึ่งเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
อ่าวิ่งลูดเจ็ดเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ วิ่งรูดเจ็ดเลยแมันบ่ค่ะ
อืมเม็ดเดียวบ่ปล่อยสองตัวแล้วคันสองตัวนี่ถือสุงวด
ค่ะวิ่งรูดเจ็ด
เห็นบ่คันปล่อยสองตัวถือสุงวดเด้
อืม
เอ้าศูนย์กับหนึ่งมันบ่มาหนึ่งมันบ่
ค่ะ
อ่า บอกก็สิหาว่า น้ำท่วมทงผักบุ้งหลงเหลงเอากันปล่อยสองตัวคือไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็ บ่อายไผคือกันล่ะ
ค่ะ
อืม ให้ศูนย์มันให้ศูนย์กับหนึ่งมันก็มาหนึ่งแม่นบ่คันสมมุติว่า
ค่ะแม่น
เพิ่มแต้มเอามา
ค่ะ
วิ่งสองตัวเด้
ค่ะ
อืมให้ห้ากับหกมันมาหกมันมา ให้ศูนย์กับหนึ่งมันมาหนึ่งมันมา
ค่ะ
งวดนี้ให้เจ็ดเม็ดเดียว วิ่งตัวเดียวนั่นแหละเพราะว่าสโลแกนเม็ดเดียวอยู่ หลุดเป็นหลุดเข้าเป็นเข้าแต่ว่ามั่นใจแล้วจับพิรุธเลขเจ้าของ วิ่งรูดเจ็ดลาวพัฒนา
วิ่งรูดเจ็ดเม็ดเดียวเนาะค่ะเนาะ
อ่าวันที่สิบสองนี่
ค่ะ
บวกในโตมันแล้วได้เจ็ด หรือไผสิไปบวกเพิ่มอีกก็บ่ว่ากัน
ค่ะ
ผู้ที่บ่ทันรู้ก็มีเด้คิดว่า เลขลาวพัฒนาของอาตมานี่มันเพิ่มหนึ่งแต้ม เบิ่งจากสามงวดที่ผ่านมาว่าหั่นล่ะ
แม่นค่ะแม่น
เบิ่งย้อนหลังได้เลย
อืม
หลุดคือหลุดแต่ว่าคันบวกหนึ่งแต้มเข้าไปเข้าบ่หั่นเขา
ค่ะแม่น
บัดนี้มันได้หกก็เลยบวกหนึ่งแต้มเป็นเจ็ด เอาเลขสามตัวแปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ด
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
วงกลมสี่สี่เจ็ดนี่ไหม
วงกลมสี่สี่เจ็ด
ถึงสิวงผิดคันมีตัวถือก็ถือว่าถือ
ค่ะ
บัดนี้สองตัวไปกับบนล่าง เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
วงกลมไปที่เจ็ดสี่กับห้าเจ็ด
เจ็ดสี่กับห้าเจ็ด
อืมบางครั้ง มันมีเรื่องตัวเลข ออก ออกตัวกลับในวงกลมก็ได้หรือวงกลมบ่ถือตัว แต่ก็มีตัวถือจังซี่นะมันเป็นจังซี่
ค่ะ
แต่ว่านี่คือความมั่นใจส่วนตัววงกลมไว้ที่เจ็ดสี่กับห้าเจ็ดบางทีมันออกตัวกลับเด้
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าลางเที่ยก็วงบ่ถือตัวมัน ผิดตัวมันอ่ามันออกมันออกตัวบ่วงก็มี
ค่ะ
อ่า นั่นนะอยากอยากมาทำความเข้าใจให้ เอฟ ซี ฟังบ่แม่นมาแก้ตัวอิหยังหลุดยอมรับว่าหลุด แต่ว่าเพิ่มเติมเพื่อเป็นวิทยาทาน
ค่ะ
เลขเพิ่มหนึ่งแต้มมาสามงวดบ่ฮู้ตัว
อืม
ย้อนมึงเป็นหยังแอดมิน เจ้าย้อนบวกหนึ่งแต้มเข้าไปเบิ่งดูบวกหนึ่งมาตลอดเบิ่งดู แม่นบ่ เอฟ ซี ทุกคนได้ยินบ่
บวกหนึ่งย้อนกลับไปบวกหนึ่งมาตลอดติค่ะ
อ่า เออ คันวิ่งสองตัวนี่ถือซุงวด
โอ้
บ่อยากเฮ็ดจังซั่นบ่อยากเฮ็ดสองตัวอาตมาเป็นคนแบบ ใจถึงพอดูอยู่ดอก
ค่ะ
อืมบ่บ่มีกี่เซียนดอกที่วิ่งเม็ดเดียวนะ
แม่นค่ะแม่น
แต่ว่าบัดนี้รู้แล้วบัดนี้หรือมันสิตลบหลังอีกบ่คันเฮาบวกเม็ดนึงมันสินั่งอยู่โจโก้อยู่หม้องเก่าที่เลขหก คันวิ่งสองตัวมันสิเป็นหกกับเจ็ดงวดเนี่ย
อืมถ้าสองตัว
แต่ว่าเบิ่งแนว อืม เบิ่งแล้วเนี่ย พฤติกรรมของมันมันบวกหนึ่งมาตลอด
อืม
สามงวดที่ผ่านมาเนี่ย หรือมันสิเป็นจังไดของมัน
ตามตามปกติแล้วคือพระอาจารย์สิได้หกแม่นบ่ค่ะ
ลองเบิ่ง มันได้เลขหก อืมมันได้เลขหก
ตัวจับคู่เด้ค่ะ
ถ้าวิ่งลูดได้เนี่ยถ้าวิ่งลูดได้สองตัวเฮ็ดคือบ้านคือเมืองเขาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้หกกับเจ็ดได้เงินลด
หกกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
อืมแต่ว่าอาตมาจำเป็นต้องเลือกเพราะว่าสโลแกนส่วนตัวอาตมาก็คือเม็ดเดียว
อืม
เลขรูดเม็ดเดียว
ค่ะ
เลขวิ่งเม็ดเดียว
ค่ะ
ก็เลยขอตัดสินใจผิดเป็นผิด ถูกเป็นถูกหลุดเป็นหลุดเข้าเป็นเข้าเลขเจ็ดเท่านั้น
เลขเจ็ดเม็ดเดียวเนาะค่ะ
อืม แม่นซื้อหยังติดเจ็ดไว้
ค่ะเอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
คันไผบ่มักแล้วโตนะ
ค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะ วิ่งลูดที่เจ็ดเม็ดเดียว เจ็ดเม็ดเดียวนะคะ ตัวเลขสามตัวคือแปด ห้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดนะคะ เอ่อตัวที่เน้นให้สุดๆคือสี่สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดห้ามีแค่นี้เนาะพระอาจารย์เนาะ
อืมอืมแม่นแม่น
จ้ะพระอาจารย์มีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
กามีก็สิขอย้ำคำเดิม จำเป็นต้องเลือกเม็ดเดียวเพราะว่าสโลแกนของอาตมาเม็ดเดียวมาแต่ใดแต่ไรหลุดเป็นหลุดเข้าเป็นเข้า ก็ต้องขออภัยที่สามงวดนั้นหากเป็นเหตุเหตุให้เสียทรัพย์ แต่ว่าบัดนี้เริ่มจับทางเลือกแนวทางของตัวเองบ่มีความประสงค์ที่อยากจะให้ผู้ใดมาเบิดเงินนำเจ้าของดอกตัวเองก็เบิดคือกัน อืม <laughs> อ่า
<laughs>
มันต้องเพิ่มแต้ม
ค่ะ
เบิ่งแล้วมันเกมมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนมาเพิ่มแต้มหนึ่งก็สิเพิ่มน้ำมันนี่นะที่จริงมันได้หกเด้งวดนี้
อื ม ค่ะ
แต่เพิ่มแต้มเข้าไปแน่หนึ่งแต้มบวกหนึ่ง ได้เจ็ด เลยขอเลือกระหว่างหกกับเจ็ดเล่นน้ำมันระเบิด เอาเจ็ดนี่ล่ะมาลงสนาม
ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีเจริญพร
ค่ะนมัสการค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะที่จบไปเมื่อกี้นี่เป็นเสียงของ ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่า เอิ้นพระอาจารย์ก็ได้ เจนางก็เลยเอิ้นเพิ่นพระอาจารย์เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะถ้าตามสูตรเก่าที่เพิ่นเคยส่งมาให้ จะเป็นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเป็นเป็นข้อมูล เป็นข้อมูลเนาะค่ะเนาะ นี่คือ สูตรดั้งเดิมที่เพิ่นบ่ทันได้บวก นะคะตามนี้ พอเพิ่นบวกหนึ่งแล้วมันจะมาเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมกะ พิจารณาเอาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของปู่บ่เคยผ่านมา เป็นเจ็ดแปดงวดนะคะมาผ่านสามงวดซ้อน เพิ่นก็เลยบอกว่าต้องปรับตัวเลขจากหกมาเป็นเจ็ด นะคะ จากแต่เก่าต้องเป็นตัวนี้ เอาท่านผู้ชมพิจารณาแคปหน้าจอไว้เลย มาเป็นตัวนี้นะคะมาเป็นตัวนี้ เอาตามนี้นะคะท่านผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะเนาะเป็นชุดตัวเลขแนวทาง ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวนะคะ ได้ยินจากปากหลวงปู่จากปากพระอาจารย์แล้ว ท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเอาเนาะค่ะเนาะ โชคหมานร่ำรวยทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะอย่าลืมแชร์ไปด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ